จากเวลานี้ไป ขอเชิญทุกท่าน พับกบ เฮ้ย พบกับ นักมวยฝ่ายแดงและนักมวยฝ่ายน้ำเงิน เตรียมชกได้ เอีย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 
อันนี้อันนี้ตีไม่ได้ต้องยิงเดียว
เฮ้ย นี่แน่
ไป เราทำมาแล้วแล้วโอเค ล้างออก
โอเคเกมเกมเกมจับมือกัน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 
อันนี้เหลือ
นักกีฬาจับมือกันค่ะ
แล้วนะครับหนึ่งเซต
กลุ่มสามชนะ สองเซตแล้วเรียบร้อย กลุ่มสามผ่านเข้ารอบนะครับ สามผ่านเข้ารอบ เอากลุ่มสี่เอากลุ่มสี่กลุ่มสี่กลุ่มสี่เข้ารอบโอเค